สวัสดีครับ FC แฟนคลับเพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตนะครับสำหรับวันนี้นะครับนี่เลยนะ ผมจะมารีวิวมา Update สต็อกในส่วนของตัวรถกระบะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Single Cab Smart Cab หรือเป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ยยกสูงวันนี้เรามาให้ดูกันเลยว่า เรามีรุ่นอะไรอยู่บ้างนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับ สนใจยังไงนะครับ อย่าลืมโทรเบอร์ด้านล่างมาได้เลยนะ ติดต่อโอ๊ดเพชรยนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเรามีรถอะไรบ้างนะครับ นี่เลยให้ดูก่อนเลยว่า ตอนนี้สต็อกรถกระบะเราเนี่ยเยอะมากแค่จอดอยู่ข้างหน้านี่ก็ประมาณเกือบจะ30 คันและยังไม่รวมด้านหลัง เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่คันแรกก่อนเลยนะครับ นี่เลยครับเจ้า Toyota Revo Rocco นะครับคันนี้นะครับสีดำสวยๆเลย เหลืออยู่เพียงคันเดียวนะสำหรับ Rocco สีดำนะคันนี้เป็นปี 19 ไมล์ไม่ถึง 50,000นะไมล์อยู่ที่ 48,000นะครับราคาเปิดอยู่ที่ 759,000 บาทนะครับมือ 1 ล้านกว่าแน่นอนนะสำหรับ Rocco คันนี้นะครับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะด้วยประการทั้งปวงนะครับตอนนี้ Rocco หายากนะครับสำหรับปีนี้นะ นี่นะเป็นคันแรกนะครับคันต่อมาด้านขวามือผมเลยดีกว่าคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรอปรับสภาพเอามาจอดให้ดูก่อนอันนี้เราแค่ล้างสีเฉยๆนะครับทะเบียน7545คันนี้นะครับสวยๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูตัว สภาพรถกันหน่อยดีกว่านะครับคันนี้ ได้เป็นตัว 2.4e นะครับเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับ ภายในนะครับภายนอกเดิมๆสวยๆนะครับ นี่เลยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ได้มานะครับเป็นเบาะผ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับนี่เลยนะ นะและที่สำคัญคันนี้มีในส่วนของตัว Carry Boy มาให้ด้วยนะลูกค้าจะเอาไปบรรทุกของอะไรอย่างนี้ใช้งานได้เลยนะครับนี่นะครับเป็นตัว 2.4e นะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายบริเวณกันชนมาให้ด้วยนะครับ part เดิมจากโรงงานไฟท้ายเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูกันต่อนะครับคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถปี 16 นะครับเป็นตัว 2.4e เช่นกันราคาอยู่ที่ 479,000 บาทสำหรับสีบรอนซ์เงินคันนี้ทะเบียน 6719 นะครับ จำทะเบียนไว้นะครับว่าสนใจคันไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูกันทุกซอกทุกมุมเลยที่มีรถกระบะจอดอยู่นะถัดมาคันนี้จะเป็น D-Max ปี 17 ไมล์ 150,000 สีเทาเป็นตัว Highlander แต่ว่าจัดทรงยีราฟแคะนะครับคันนี้นะคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 575,000 บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของ D-Max ตอนเนี้ยเหลือไม่กี่คันแล้ว นะตอนนี้ D-Max ขายดีเป็นอีกหนึ่งตัวที่ขายดีเลยนะครับน้องๆ Revo เราก็ปล่อยไปเยอะ นะโอเคคันนี้เป็น4ประตูสีเทาดำนะครับสภาพดีโครงสร้างเดิมหรือจะเป็นคันนี้ครับ D-Max เช่นกันคันนี้จะเป็นตัวแคปนะครับเป็นรถปี 18 เปิดอยู่ที่ 539,000 บาทเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ให้มาเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อย นะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ภายในให้ตกแต่งด้วยสีดำนะเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็ด้านหลังนี้จะเป็นเบาะหนัง นะสภาพดีนะครับพร้อมใช้งาน เจ้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 29,752 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะไมล์แท้ไม่มีกอไมล์นะราคาดีด้วยนะ 500,000 กว่าบาทนะครับเป็นตัว 1.9 เกรด L สำหรับ D-Max คันนี้นะครับอ่ะคันต่อมาข้างๆผมเลยนะ Toyota Revo คันนี้ เป็นตัว 4 ประตูนะครับมีชุดแต่งมาให้พร้อมเลยนะครับนี่แต่งไม่ว่าจะเป็นกระจงกระจังล้อตัวโป่งซุ้มล้อคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่ด้วยนะคันนี้ราคาอยู่ที่ 585,000 บาทปี 18 นะครับสวยๆคันนี้เลขไมล์ บอกเลยว่าไมล์ไม่เยอะ นะครับไมล์ไม่เยอะ แสนกิโลนะครับคันนี้ก็ให้เป็นเกียร์ธรรมดานี่เรามาดูภายในกันนะครับ นะคันนี้ นี่ นะภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับริ้วรอยไม่ค่อยมี นะครับ ตัวหนังหุ้มพวงมาลัยเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ ด้านหน้าด้านหลังให้มาเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าเกรดวัสดุอย่างดีนะครับจาก toyota เลยนะครับ นะ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับรถโครงสร้างเดิมนะครับ สวยๆนะย้ำอีกรอบหนึ่งนะติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูซอยถัดไปนะครับเราซอยเยอะมากนะครับ เอาจริงบางทีเซลล์เดินเองก็ยังงงๆมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้นะนี่นะครับรถในส่วนของตัวที่มี Carry Boy เรามีเยอะมากเลยนะครับนี่จอดเรียงเลยอย่างแถวนี้นะนี่คันนี้อย่างคันนี้เลยเป็นตัวขับ4นะครับเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับเป็นตัว 2.4 E Plus นะครับ ราคาอยู่ที่ 650,000 บาทนะเข้ามาอยู่ 2 คันในส่วนของรถสเปคนี้ นะครับคันนี้ไม่อยู่ที่ 140,000ถือว่าไม่เยอะนะครับมีติด Carry Boy มาให้ด้วยนะครับได้เป็นโฉมหน้าหล่อแล้ว คันนี้สวยๆ นะเป็นตัวขับ 4 ด้วยนะ นี่เลยนะขับ 4 ด้านหลังนี่ก็ เป็นตัวขับ 2 เป็นตัว 2.4e นะครับเป็นตัว 2.4e คันนี้อยู่ที่ 545,000 บาทสีขาวเหมือนกันติด Carry Boy มาให้แล้ว นะอ่ะเรามาดูสต็อกกันต่อนะครับ เยอะมาก นะครับ คันนี้ก็สวยนะครับคันนี้ราคา 539,000 ไมล์ 150,000 ปี 18 คันนี้รู้สึกว่าจะได้เป็นเกียร์ออโต้ตอนนี้รีโวเกียร์ออโต้เรามีเข้ามาหลายคันนะครับ นี่คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับหรือจะเป็นคันนี้นะ7411นะครับคันนี้ ได้เบาะหนังสีน้ำตาล นะ คันนี้เป็นตัว cab เกียร์ออโต้นะครับ เจ้าของเดิมมีการไปตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของตัวเบาะแล้วก็ตัวด้านข้างให้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัวเบาะนี้ก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน แต่คนละโทนกัน แต่สวยงามนะครับ โครงสร้างเดิม นะสวยๆเลยสำหรับคันนี้นะ นะตอนนี้รถแคลรี่บอยเยอะมาก หรือจะเป็นตัว cab ตัวเตี้ยด้านหลังนี่เลยเนี่ย ด้านหลังท่านผู้ชมด้านหน้าผม นี่คันนี้ นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นตัว Smart Cab ตัวเตี้ยนะ คันนี้เป็นรถปี 2016 เช่นกันนะครับ เป็นตัว 2.4J ไมล์150,000ไมล์ไม่เยอะนะครับ คันนี้ด้านในเขาให้เป็นเบาะหนังมาให้ด้วยนะ ด้านในเป็นเบาะหนัง นี่นะ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ มีโหมดการขับขี่ 2 โหมดด้วย Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะ Airbag 3 ตำแหน่งนะ เกียร์ธรรมดา คันนี้ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์นะครับ เราต้องย้ำกันทุกรอบเลยนะครับ ที่เราย้ำนี้เราอยากจะให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ ว่ารถทางเราเนี่ยเป็นรถคัดเกรดคุณภาพดีนะครับ นี่หรือจะเป็นตัวนี้ นี่คันนี้ เป็นล้อกระทะแต่เขาไปครอบฝาดำนะครับ เป็นรีโวปี 2016 เช่นกันนะครับ ราคา 419,000 บาทนะครับ ไมล์140,000นะ สีบรอนซ์เงินคันนี้ก็สวยนะครับ คันนี้ให้มาเป็นเกียร์ธรรมดาเช่นกัน เป็นเกียร์ธรรมดาสภาพเดิมสวยมาก 2 คันนี้ใครที่หาตัวเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับ ในส่วนของตัวเตี้ยเราก็มีนะ หรือจะเป็นคันด้านหน้าผมนี้ nissan นาวาร่านะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.5 DDTI VGS Turbo นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ ราคาไม่ถึง 500,000 สำหรับสีขาวคันนี้นะ ทะเบียน 4,600 นะ 1 ขบ 4600 กรุงเทพมหานคร คันนี้ใครที่หา nissan นาวาร่านะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาในเพชรยนต์หลายคันมากนะครับ มีคันอื่นอีกเดี๋ยวผมพาไปดูอีกนะครับ คันนี้ปี 18 ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 60,000 กว่าโล น่าเล่นมากนะครับ คันนี้รู้สึกว่าจะให้มาเป็นเกียร์ธรรมดา นะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนิดนึงนะ นะนี่ ภายในตกแต่งด้วยสีดำนะสำหรับนาวาร่าคันนี้นะครับ สวยๆเลย นะ สภาพเดิมนะครับ เบาะนะครับ ด้านหลังเป็นเบาะผ้านะครับ วัสดุดีนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระบะท้ายเนี่ยเขามีติดในส่วนของตัวปิดฝาท้ายมาให้นะครับ เวลาเราบรรทุกของจะมีผ้าใบ อันนี้เขาจะมีโครงเหล็กเขามีโครงเหล็กค้ำไว้ให้นะครับอันนี้มีติดตรงนี้เพิ่มเติมมานะครับ เป็นตัวรุ่น E นะสำหรับนาวาร่าตัวนี้นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนี่มาดูด้านท้ายนะ ประตูฝาท้ายนะครับ มีกล้องมองหลังนี่ part เดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับน่าเล่นนะครับสำหรับ nissan นาวาร่าตอนนี้ตลาดนาวาร่าบอกเลยนะ ลูกค้าหาเยอะเราเอาเข้ามาเยอะนะครับ มีหลากหลายเฉดสีเลยของเราไม่ว่าจะสีขาวสีดำสีเทาดำสีแดงนะครับมีหลายคันอ่ะเดี๋ยวเรามา อัปเดตอ่ะคันนี้อีกสักหน่อย นะทะเบียน 9375 นะได้เป็นตัวแคปสีขาวคันนี้ปี 16 เช่นกันเป็นตัว 2.4e นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 475,000 บาทนะครับ อันนี้ สวยๆนะฝากไว้ด้วยนะในส่วนของตัว รถกระบะนะครับทางเพชรยนต์เราสต็อกเยอะมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าประมาณโห40 50 60 คันได้นะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งทางนู้นต่อ นะครับ นอกจากรถกระบะแล้วอ่ะ รถเก๋งเราก็มีเยอะนะครับ ตอนนี้ รถสต็อกรถของเราเนี่ยเอาเข้ามาเยอะนะครับเรียกได้ว่าลงเทรลเลอร์กันวันเว้นวันวันเว้นวันเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะวันก่อนก็ มา2เทรลเลอร์นะทั้งรถกระบะรถ เก๋ง นะครับมีทั้งตัว4ประตูทั้ง Rocco นะใครที่เป็น FC เพชรยนต์จะเห็นว่าผมรีวิวตัว Rocco อยู่นะที่เป็นตัว ติดแคลิบอย2คันนะครับราคาก็799นะสองคันนั้นนะสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราดูนี่นะครับนอกจากกระบะนะครับไม่ใช่แค่กระบะเรามีในส่วนของรถ PPV ก็เยอะนะในส่วนของ Fortuner ไม่ว่าจะเป็นตัว Legender นะครับหรือจะเป็นตัว ปี 16 เราก็มีนะครับรถทุกคัน เป็นรถผ่านการใช้งานก็จริงแต่สภาพดีโครงสร้างเดิมไม่มีการชนหนักนะครับ สวยๆเลยเช็คประวัติรถได้นะครับรถส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงานเข้ามานะรับเข้ามานะอ่ะนี่เลยคันแรกเลยที่เห็น หน้าไม่เหมือนชาวบ้านเขา คันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคันที่นานๆจะเข้ามาทีนะในส่วนของตัว นี่เลย Mitsubishi Triton นะครับ นี่นะคันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตนี่นิดนึง ให้ดูภายนอกก่อนนะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.4 นะครับสำหรับ Triton คันนี้ไมล์แค่ 50,000 นะครับไมล์ 50,000 ได้เป็นสีขาวมุกแต่ขาวของเขามันจะอมติดเทาๆนิดนึงนะครับด้านหน้าของเขานี่ ไฟนะครับให้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนมีไฟ daytime running นะครับนี่ด้านล่างจะเป็นไฟเลี้ยวก็จะมีไฟส่องสว่างด้านล่างนะครับตกแต่งด้านหน้าเป็นโครเมียมนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Mitsubishi เลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว รถกระบะหรือเป็นรถ7ที่นั่งพวกปาเจโรอะไรพวกนี้ก็จะเป็นโฉมนี้หมดเลยนะครับภายในของเขาคันนี้ตกแต่งมาด้วยสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำ สีดำ เป็นเบาะผ้านะครับ โครงสร้างเดิมสวยๆเลยนะครับสำหรับตัว ไททันคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 659,000 บาท นะครับ นะสวยๆไมล์ 50,000 เองครับคุณผู้ชมนะครับ น เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของเขานะครับ นี่นะพวกโครงสร้างตัว shape body เหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ ไฟท้ายสวยๆเลยนี่ครับเป็นไฟเบรกเป็น LED นะครับ มีตัวกันกระแทกด้านขอบท้ายมาให้ติดกล้องมาให้นะครับ คันนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ m y w e c Clean Diesel นะครับ นี่นะสำหรับ Mitsubishi นะแล้วก็นี่มานี่เลยแล้วกัน รถกระบะตู้เลสแล้วก็มีนะตอนนี้จะมีสีขาวกับสีดำนะครับ อย่างคันนี้จะเป็นปี 17 นะครับ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะ ตู้เลส2เมตร นะครับ คันนี้ก็รถพร้อมวิ่งใช้งานลักษณะแบบขนส่งนะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถเอาไปวิ่งงานนะครับ คันนี้น่าสนใจแล้วก็คันสีดำคันนี้จะหายากนิดนึงนะ เพราะว่าปกติเราจะเห็นรถวิ่งงานจะส่วนใหญ่จะเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีดำเนี่ยแต่คันนี้เป็นสีดำเข้ามานะครับ ราคา 489,000 บาท รถปี 18 ไมล์แค่ 62,000 คันนี้ตู้เลสน่าจะสูงประมาณเมตร80นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้ สวยๆเลย นะครับ ไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วในส่วนของตัว ตู้เลสนะครับ มีให้เลยพร้อมใช้งานราคาไม่ถึง 400,000นะครับ น่าใช้ผ่อนก็อยู่ประมาณ 7,000 ปลาย 8,000 นะครับ ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพนะครับอ่ะแล้วก็มานี่เลยนะครับ สีแดงทั้ง 2 คันเลย nissan นาวาร่านะ คันขวาผมเนี่ยจะเป็นตัว 4 ประตู คันซ้ายเนี่ยจะเป็นตัว cab นะครับ อย่างคันขวาเนี่ยนะครับ เป็นรถปี 2010เดี๋ยวนะ คันนี้เป็นรถ ปี 18 นะครับ ไมล์70,000 ราคา 555,000 บาท ส่วนคันนี้ราคาอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ ไมล์59,000นะ สวยๆ อีกเช่นกันนะครับ ใครที่หา nissan นาวาร่าอยู่นะครับสองคันนี้เป็นรถที่น่าใช้นะครับเหลือจะเป็นคันนู้นสีขาว คันนี้ก็น่าเล่นเป็นตัว cab นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.5 DDTI VGS Turbo นะครับ คันนี้ก็ราคา 499,000 บาทนะครับ คันนี้ก็เป็นรถปี 19 ไมล์38,000 โลนะครับ ต้องบอกเลยว่า nissan นาวาร่าเนี่ยเป็นรถที่ให้ทั้งออปชันและฟังก์ชันมาค่อนข้างเต็มนะ ไม่ว่าจะด้านหน้านะครับ เขาให้มาเป็นไฟ LED นะครับ Daytime Running Projector Lens กระจังหน้าเป็น สีดำเงานะครับ มีไฟสปอตไลท์ตกแต่งลวดลายมาด้วยนะ มีติดสติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับ แล้วก็ด้านข้างเขาจะมีลายของเขา นะ นี่เลยโป่งซุ้มล้อตัวเนี่ยครับ ตัวแก้มตรงนี้ตกแต่งมาให้หมด ล้อแม็กสีดำ นะครับ เป็นแม็กดำ part เดิมจากโรงงานเลยนะคันนี้ นะ คันนี้รู้สึกให้มาเป็นแม็กขอบ 18 ด้วยนะ น่าใช้นะครับสำหรับตัว nissan นาวาร่านะครับ แล้วก็นี่จะเป็นตัว Smart Cab ตัวเตี้ยอีกหนึ่งคัน นะ 395,000 บาทปี 16 ไมล์130,000นะครับ ลูกค้า ดูคลิปแล้วนะครับ สนใจก็อย่าช้านะครับ เพราะว่ารถตอนนี้เข้ามาไปไวมากๆอ่ะมีโผล่นู้นอีกคันนึงเดี๋ยวเรามาดูนะ นี่นะครับที่ผมบอกว่าตอนนี้รถเข้ามาไปไวลองดูตรงนี้ปกติมันจะแน่นไปด้วยรถนะ แต่ตอนนี้ รถมันจำหน่ายออกไปเยอะนะครับ ในส่วนของสต็อกรถเก๋งนะครับ กระบะตอนนี้ก็เยอะเนี่ยต้องเอามาจอดตรงนี้แหละ นะเนี่ยรถเริ่มแบงค์ว่างๆเนี่ยคือรถปล่อยออกไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับคันนี้เป็นนาวาร่าปี 19 นะครับไมล์28,000ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ คันนี้ก็น่าเล่นนะครับ สีเทาดำทะเบียน 6685 นะจำทะเบียนไว้ให้แม่นนะครับสำหรับสาวกนาวาร่า นะครับ ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พนักงานบริษัทหรืออาชีพค้าขายนะหรือขับ ไรเดอร์ขับขี่ไรเดอร์นะพูดง่ายๆก็คือทุกสาขาอาชีพก็ติดต่อเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะครับเอาละครับก่อนจากกันนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตการรีวิวรถเข้าใหม่จากทางเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ดเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมาอัปเดตสต็อกรถอะไรนั้นห้ามพลาดเลยบอกเลยว่ารถเข้ามาเยอะมากๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ